ผลงานของช่างหมูนะคะเป็นอีกหนึ่งช่างนะคะที่บูมเอ๋รีวิวบ้านกล้าการันตีงานดีมีคุณภาพนะคะมีการรับประกันที่สำคัญมีหน้างานจริงๆตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะนี่เลยเพิ่งพูดถึงรถไฟก็มาพอดีเลยตรงนี้ในการออกแบบนะคะของตัวบ้านใครเป็นคนออกไอเดียแล้วคนออกแบบคะ
จริงๆต้องพูดอย่างนี้ครับลูกค้าให้มอบหมายให้ทางเราเป็นผู้ออกแบบครับเราก็ดูสไตล์ที่ลูกค้าชอบครับ
ค่ะ
ลูกค้าชอบสไตล์แบบไหนเราก็จัดให้ลูกค้าครับครับแล้วก็ออกแบบให้ลูกค้าครับลูกค้าก็ไปกู้ธนาคารอะไรเงี้ยผ่านแล้วก็มาสร้างกัน
คำเตือนจากทางบูมเอรีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านและเรื่องช่างนะคะวันนี้น้องเอ๋ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรและแขกพิกรรับเชิญเป็นใครนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่างหมู
ครับผม
วันนี้เราอยู่ที่อำเภอและจังหวัดอะไรกันคะ
ตอนนี้อยู่จังหวัดสระบุรีนะครับอำเภอบ้านหมอนะครับผม
วันนี้นะคะพามาชมนะคะบ้านนะคะสไตล์แบบ luxury premium เลยนะคะ
ครับผม
หลังขนาดนี้มีขนาดหน้ากว้างลึกเท่าไหร่พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่คะ
กว้างสิบสี่ครับลึกสิบสองเมตรห้าสิบครับโดยประมาณครับมีพื้นที่เว้าแหว่งนะครับมีสวนยื่นสวนตัดครับผม
ค่ะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
เอ่อบ้านหลังนี้ประกอบไปด้วยเอ่อสี่ห้องนอนครับสามห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องทานอาหารใหญ่ๆหนึ่งห้องโถงใหญ่ๆ ครับแล้วก็หนึ่งห้องครัวนะครับโดยประมาณแล้วก็เอ่อทั้งหมดทั้งมวลเราก็ต่อเข็มครับตามหลักวิศวกรรมนะครับรับประกันได้สิบปีครับโครงสร้างผนังอิฐแดงทั้งหลังนะครับแล้วก็ฉาบ skim coat ด้วยครับผม
หลังคาให้เป็นอะไรคะ
อ่าอันนี้เป็น เอส ซี จี เกรดเริ่มต้นครับผม
หนูถามหน่อยแต่หลังช่างหมูเนี่ยในการสร้างเนี่ยมีระยะการก่อสร้างนานหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วก็ระยะการก่อสร้างก็ มันอยู่ที่ว่าหนึ่งชั้นหรือสองชั้นนะครับแต่หลังแบบนี้ก็อยู่ประมาณสิบเดือนครับโดยประมาณ
สิบเดือนเท่านั้นนะท่านผู้ชมถ้าใครสนใจสามารถติดต่อช่างหมูไปสร้างนะคะได้ที่เบอร์อะไรคะ
ครับผม ครับเบอร์ติดต่อครับผมช่างหมูครับเบอร์ติดต่อศูนย์หกหกครับหนึ่งสองแปดครับเก้าห้าเก้าห้าครับผม
พาชมด้านในหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ไปกันเลยค่ะท่านผู้ชมโหพี่หมูบ้านหลังใหญ่มากๆเลยอะค่ะเรามาชมรายละเอียดด้านนอกก่อนดีกว่านะคะสำหรับรายละเอียดด้านนอกนะคะที่เราเห็นอยู่ก็
ครับครับ ครับ ครับผม
ครั้งที่เราเดินเข้าบ้านเลยก็จะเป็นฟุตบาท
ครับ
ฟุตบาทนี่ให้ยังไงบ้างคะของเรา
จริงๆเราให้เทเทรอบบ้านให้หมดเลยครับหนึ่งเมตรระยะชายคานะครับหน้าบ้านเราก็เทให้อยู่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบครับโดยประมาณ
แล้วทำไมไม่ติดกับตัวบ้านนะคะ
อันนี้เราเป็นการเทจอยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่หินเพิ่มอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นหินสวยงามครับให้ลูกค้ารอบสุดท้ายครับผม
หนูถามหน่อยจอยมีข้อดียังไงบ้างที่ของของเราที่เราทำให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจริงๆคือหนึ่งคือหนึ่งเลยครับที่ลูกค้าได้จริงๆเลยก็คืออ่าหนึ่งมันไม่มันไม่ติดตัวบ้านครับไม่ดึงให้ผนังร้าวครับสองคือเป็นจุดตกแต่งครับ
ค่ะ
ถ้าเราหินมาโรยอะไรโรยมันก็ถ้าเราดูแลก็หญ้าจะไม่ขึ้นครับผมใช่
โอ้โหหน้าต่างนี่คือหรูหรามากๆเลยนะคะ
<laughs>
สไตล์แบบทรงแบบยุโรปยุโรปเลยนะคะมีไฟกิ่งเยอะมากตรงนี้เป็นอะไรคะ
ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ตัวนี้เป็นหินกาบครับหินกาบหินอ่าหินชิ้นนะครับโดยประมาณครับ
งานตกแต่งทุกอย่างท่านผู้ชมรับชมให้จบนะหนูบอกเลยราคาแบบโดนใจอ่ะมีตังค์ต้องรีบโทรจองนะเดี๋ยวคิวจะเยอะนะคะ
ครับผมครับผมครับ
อ่ะมาพามาชมต่อนะคะในส่วนของโซนต่อไปช่างหมูขาตรงนี้ในการออกแบบนะคะของตัวบ้านใครเป็นคนออกไอเดียแล้วคนออกแบบคะ
ครับ ครับ จริงๆต้องพูดอย่างนี้ครับลูกค้าให้มอบหมายให้ทางเราเป็นผู้ออกแบบครับเราก็ดูสไตล์ที่ลูกค้าชอบครับ
ค่ะ
ลูกค้าชอบสไตล์แบบไหนเราก็จัดให้ลูกค้าครับครับแล้วก็ออกแบบให้ลูกค้าครับลูกค้าก็ไปกู้ธนาคารอะไรเงี้ยผ่านแล้วก็มาสร้างกัน
อ๋อของช่างหมูแบบว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเงินสดกู้ธนาคารก็สามารถสร้างได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ ใช่ครับเราสามารถดูแลให้ลูกค้าได้เลยครับปกติเลยใช่ครับ
ดีจังเลยนะท่านผู้ชมนะคือเขาเรียกว่าช่วยลูกค้าตั้งแต่ขั้นตอนการแบบพาไปกู้อย่างนี้ด้วยไหมคะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับแต่เราติดต่อสินเชื่อให้ลูกค้าด้วยนะครับเราทำเป็น บี โอ คิว เสนอธนาคารให้ลูกค้าด้วยใช่ครับแล้วก็มี บี โอ คิว ทั้งไปธนาคารและ บี โอ คิว ก่อสร้างจริงก็มีครับผมใช่
ค่ะประตูทางเข้าใช้เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นบานไม้ครับเป็นไม้ยังเป็นไม้อ่าทั่วไปอยู่ครับผมถ้าเป็นไม้หรูไม้อะไรก็จะแพงขึ้นไปอีกครับผม
แต่ท่านผู้ชมดูประตูนะมีมิติมากๆเลยอะค่ะเห็นปะประตูแบบมีแนวตรงแนวมิติอย่างเงี้ยพอเปิดเข้าไปเป็นไงบ้าง
มือจับนี่แพงมากครับเนี่ย <laughs> แพงมากครับเชิญด้านในครับเชิญด้านในเข้าดูได้เลยครับ
มือสับสีทองหรูหรามากๆเลย ไปค่ะ
เชิญได้ครับเชิญได้ครับ
โหท่านผู้ชม หนูถามก่อนนะคะก่อนที่เข้ามาเนี่ยเราอยู่บริเวณตรงกลางห้องโถง
ครับ ครับผม
แบ่งเป็นสามโซนด้วยกันนะคะอย่างโซนทางด้านนู้นมีอะไรบ้างคะ
ครับผม อ่าฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องห้องอ่าห้องครัวครับห้องทานอาหารครับแล้วก็มีห้องน้ำด้วยครับ
แล้วทางนี้ด้านนี้อะคะ
อันนี้เป็นห้องโถงตรงกลางนี่จะเป็นห้องโถงครับฝ้าหลุมสวยๆอย่างเงี้ยผมจะให้ทุกหลังเลยใช่ครับประกอบไปด้วยสองชั้นครับโดยประมาณครับถ้าเกินสองชั้นก็ลูกค้าก็ปรับงบเพิ่มเติมเอาครับนิดหน่อยใช่ครับไม่ได้เยอะ
ความสูงล่ะคะความสูงจากพื้น
ความสูงตัวบ้านนี่คือเราให้สามเมตรขึ้นไปครับ
สามเมตรขึ้นไปเลย
standard คือสามเมตรเลยใช่ครับ
โอ้คุ้มนะท่านผู้ชมแค่ไฟคริสตัลแบบหรูๆงี้ก็ แพงแล้วนะ
ใช่ครับถ้าบ้านเกรดพรีเมียมเนี่ยครับราคาก็คือเราจะให้เป็นกระเบื้องเนี่ยสวยๆแบบนี้ครับก็คืออาจจะเป็นแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบหรือถ้าลูกค้ารับรับรับค่าความเหลื่อมของกระเบื้องได้ลูกค้าบางท่านก็ใช้หกสิบคูณเมตรยี่แบบนี้ได้ใช่ครับไอ้พวกนี้จะมีความเหลื่อมนิดหน่อยครับประมาณที่เขาเรียกว่าโกร่งอะครับโกร่งหนึ่งมิลเนี่ยโดยประมาณครับใช่
นะคะกับราคา ค่ะ อ๋อแต่วันนี้ก็ต้องแบบช่างฝีมือในการทำเลยแบบทำออกมาได้จริง
ใช่ครับลูกค้าก็ต้องรับได้ด้วยครับว่ามันจะมีค่า error มานิดหน่อยครับผมใช่ครับ
ๆนี่นะคะสำหรับห้องโถงนะคะท่านผู้ชมมีหน้าต่างเยอะมากเลยนะคะแล้วก็จะมีแบบว่ารายละเอียดของบัวล่างด้วยปลั๊กใช้งานนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ให้กับลูกค้ากี่จุดบ้างคะ
จริงๆก็มีห้องหนึ่งก็มีหนึ่ง สอง สามนะครับโดยประมาณสามถึงสี่จุดครับตามที่ลูกค้าคือเราเราจะมีข้อดีคืออย่างนี้เราออกแบบให้ลูกค้าครับลูกค้าจะเห็นแปลนก่อนเห็นระบบไฟฟ้าก่อนว่ามันมีกี่จุดสมมุติถ้าเราตีราคาเสร็จไปแล้วเนี่ยลูกค้าอยากมาเพิ่มที่หลังเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มเงินส่วนต่างไปแต่ถ้าสมมุติว่าเหมาอยู่ในแบบแล้วก็คือจบตามแบบครับผม
ค่ะ จบตามแบบเลย
นี่ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้หนูถามหน่อยเรื่องแบบพูดถึงแบบกันแล้วนะคะช่างหมูมีการออกแบบเนี่ยมีเสียค่าแบบบ้านไหมคะ
จริงๆต้องพูดอย่างนี้นะครับการออกแบบบ้านการเริ่มต้นในการการไปแบงก์การออกแบบอย่างนี้ครับลูกค้าต้องวางมัดจำเกี่ยวกับการออกแบบก่อน ครับต้องจ่าย จ่ายประกันก่อนให้ให้สักสักหน่อยครับมัดจำสองสามหมื่นอะไรก็ได้ครับเพื่อให้ทางผมอ่ะ อุ่นใจว่าลูกค้าอย่างน้อยลูกค้าไม่เขียนเล่นว่าคนเขียนเล่นเยอะครับผมใช่ใช่ครับ
ค่ะ บางครั้งช่างไม่ได้มีเวลาเนาะ
ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งลูกค้าต้องรู้ตัวเองด้วยว่าเครดิตลูกค้าเป็นยังไง
ค่ะ
ครับมีโอกาสกู้ผ่านไหม rate บ้านสามสี่ห้าล้านเนี่ยลูกค้ามี rate มีโอกาสกู้ผ่านไหม
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าทางช่างอ่ะเราก็ให้ลูกค้าไปแบงค์เช็คเครดิตบูโรก่อนอยู่แล้วว่าก่อนที่จะออกแบบอ่ะลูกค้าได้ budget ประมาณเท่าไหร่เราก็มาออกแบบให้ลูกค้าให้อยู่ในงบประมาณที่แบงค์ให้
ค่ะ
ใช่ครับแต่ไม่ใช่ว่าอยากได้จนเยอะเกินไปมันทำให้กู้ไม่ผ่านเงี้ยเราก็ลำบากใจครับเราถึงจะต้องให้ลูกค้ามัดจำก่อนออกแบบทุกครั้งใช่ครับเราจะพูดกับลูกค้าเลยถ้าลูกค้ามั่นใจจ้างช่างหมูครับไม่ผิดหวังแน่นอนแต่
อืม
คุณก็ต้องให้ความมั่นใจกับลูกค้าว่าคุณมัดจำให้ผมสักนิดนึงนะไม่รู้ว่าคุณไป คุยกันหลายคนเดี๋ยวมันจะผิดพลาดเดี๋ยวผมก็ทำงานฟรีครับโดยประมาณ
ค่ะ
ครับ
อย่างบ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้ค่ะพื้นที่เยอะขนาดนี้ต้องมีวิศวะในการเซ็นยังไงบ้างคะ
จริงๆก็เหมือนเหมือนการออกแบบนะครับเริ่มต้นนะครับ การออกแบบก็คือมีเอกสารนสองนสี่ตามกฎหมายครับควบคุมเอกสารนสี่เนี่ยถ้าบ้านเกินพื้นที่เยอะแบบนี้ครับเขาจะมีเอกสารนสี่วิศวกรเอกสารนสี่สถาปนิกครับควบคุมงานก่อนการก่อสร้างใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาก่อนเราจะส่งบ้านลูกค้าทุกครั้ง มิเตอร์ไฟเบรกเกอร์เราชุด safety cut เราจะต้องมีการไฟฟ้าเข้ามาตรวจ ว่ามีการทิปมีการมันผ่านมาตรฐานหรือเปล่านี่ครับมันปัญหามันเป็นแบบนี้ครับคือการทำงานที่มีมาตรฐาน
อืม
ก็คือต้องมีมาตรฐานทุกหน่วยองค์กร
ค่ะ
ใช่ครับไม่ใช่เรามีมาตรฐานแค่คนเดียวทุกคนที่เข้ามาก็ต้องสามารถตรวจสอบเราได้ครับผม
ต้องเป็นทำงานเป็นทีมเวิร์กแล้วก็งานออกมาได้ดีด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้หนูเห็นแบบเนี่ย เขาเรียกว่าหน้าต่างหรือประตูคะเนี่ย
จริงๆมันก็เป็นกึ่งประตูกึ่งหน้าต่างครับเวลาเรานั่งทานอาหารเราก็อยากจะมองภูมิทัศน์ครับบ้านหลังนี้ยังใช้ภูมิทัศน์อีกเยอะครับยังต้องปรับภูมิทัศน์อีกเยอะ
ค่ะ เนี่ย เนี่ยช่างหมูคะเนี่ยลองเปิดสีสามารถหนูเห็นสามารถเปิดได้หมดเลยเหรอคะประตู
ถูกต้องครับถูกต้องสามารถเป็นประตูได้สามารถเป็นหน้าต่างได้ครับ
อืม
คือคือมันเป็นความต้องการของลูกค้าเลยโดยตรงเราเรามีหน้าที่ตอบสนองลูกค้าครับว่าเออห้องเนี่ยกินข้าวยังไงให้อร่อย กินข้าวไงให้มีความสุขดูครับดูฝ้าสูงดูทุกอย่างดูกระเบื้องครับเนี่ยมันเขาเรียกว่าถึงงานเป็นเกรดพรีเมียม
ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่ากระเบื้องไม่ดีแล้วช่างจะปูให้ดีได้ไม่ใช่ครับทุกอย่างก็ต้องไปพร้อมๆกัน
ต้องเป็นเกรด A เลย
ถูกต้องครับถูกต้องครับหรือไม่ลูกค้าก็ซื้อเกรดเกรดอ่าอาจจะอาจจะมีเหลื่อมนิดหน่อยลูกค้าต้องรับได้อันนี้ต้องต้องเข้าใจครับต้องเข้าใจช่างด้วย
ใช่ไหมคะ ต้องอยู่ที่เขาเรียกว่า budget ของลูกค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ต้องให้โอกาสช่างด้วยครับใช่
นี่ค่ะตรงนี้เป็นบริเวณของโซน
อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวครับใช่ครับเคาน์เตอร์ครัวนี่ก็เคาน์เตอร์ครัวนี่เราก็ดูแลให้ลูกค้าครับ สิ่งที่สิ่งที่เราไม่ได้รวมก็คือพวกลิ้นชักครับประเภทของลิ้นชักแค่นั้นเองที่เหลือเราดูแลให้ลูกค้าหมดเลย
ก็คือก่อเคาน์เตอร์ให้
ใช่ครับ ครับ
แล้วเคาน์เตอร์เนี่ยปกติหนูจะเห็นแค่เฉพาะตรงนี้แหละที่มีปลั๊กแต่ทำไมตรงนี้ถึงมีปลั๊กด้วยคะ
ใช่ครับ จริงๆตรงนี้ก็ต้องพูดอย่างนี้ครับว่าอาอยู่ที่ความต้องการลูกค้าหนึ่งพัดลมสองไอเครื่องเป่าแอร์ครับแอร์ติดแอร์ตั้งพื้นนะครับปกติ
ค่ะ
ลูกค้าอยากได้เรามีหน้าที่ตอบสนองครับไอ้พวกนี้ไม่แพงหรอกครับแต่ขอให้บอก ตอนออกแบบครับถ้ามาบอกที่หลังมาเจาะมาผ่ามันทำงานยากครับอันนี้ต้องพูดแบบตรงๆนะครับใช่
เนี่ยอย่างที่บอกแหละหลังแรกที่หนูเคยเจอเหมือนกันเพราะปกติจะไม่ค่อยได้เจอแบบนี้ไงก็เลยถามแบบช่างหมูเพื่อเป็นความรู้
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ มันเป็นไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะครับผมจะพูดให้ฟังครับ
อย่างแก๊สแล้วก็ฮูดเนี่ยรวมไหมคะ
จริงๆไอ้ตัวไอ้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้มันเป็นงานซื้อนอกอยู่แล้วครับแต่การการติดตั้งวางระบบเราติดตั้งให้หมดเลยใช่ครับโดยประมาณ
มาค่ะถึงโซนตรงบริเวณของห้องน้ำนะคะรับแขกแล้วค่ะพี่หมูพาชมหน่อยค่ะรายละเอียดห้องน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นประตูลามิเนตนะครับอันนี้เป็นประตูลามิเนตก็ทั่วไปแล้วก็มีงานซับวงกบครับเราติดตั้งซับให้ลูกค้าเรียบร้อย ครับพอเข้ามาข้างในนะครับมันก็จะเป็นห้องน้ำครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรับแขกครับพี่ อ่าครับเป็นห้องน้ำรับแขกครับ
ห้องน้ำค่ะรับแขกรับแขกนะคะจะเป็นด้วยกันสอง step ด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ
ไอเดียและดีไซน์อะค่ะยังไงบ้างคะ
จริงๆจริงๆในอ่าในงบประมาณนะครับมันก็จะเป็นในแบบก็จะเป็นห้องเรียบๆครับแต่เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับการตกแต่งเราก็จะทำชั้นวางของให้ลูกค้าครับโดยประมาณแล้วก็มีชั้นวางของมีสุขภัณฑ์อันนี้ลูกค้าเลือกเองหมดเลย ครับอาจจะมีเพิ่มเติมงบประมาณแล้วแต่ความหรูของลูกค้าที่ลูกค้าเลือกแต่ทุกอย่างรวมใน บี โอ คิว หมดแต่อาจจะมีขอบเขตราคาในการในการเลือกใช้ก๊อกนงก๊อกน้ำเนี่ยครับโดยประมาณเป็นอย่างนี้เลยใช่ครับ
อ๋อ มีประตูอันนี้ออกไปทางด้านหลังบ้าน
อันนี้ไปด้านหลังบ้านครับใช่ครับ
เปิดสักนิดนึงนะคะ
ได้ครับอันนี้เป็นหลังบ้าน
นี่ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนี่ค่ะออกไปทางด้านหลังบ้านก็ประมาณแบบนี้เลย
ครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นบันไดครับ
หนูถามหน่อย
ครับ
สุขาภิบาลให้ยังไงบ้างคะ
จริงๆสุขาภิบาลเราเดินให้รอบบ้านนะครับรอบรอบบ้านเลยแต่ไม่ใช่รอบที่ดินทั้งหมดนะครับต้องต้องพูดอย่างนี้ว่าบางท่านที่เยอะบางท่านที่น้อยส่วนมากเราจะเน้นเป็นว่า ให้ แค่รอบบริเวณบ้าน ใช่ครับอืมหนึ่งจุด
ถ้าหมูให้เป็นบ่อเกิกหรือบ่อซึมคะพวกถังแซกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อถังถังแซกเราก็เป็นถังบำบัดตามตามปกติเลยครับแล้วก็มีถังซึมก็คือถังรองน้ำก่อนออกสาธารณะครับผมใช่
ค่ะมาค่ะเรามาชมนะคะทางซีกนี้นะคะก็จะเป็นสองห้องนอนเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นห้องนอน master หนึ่งด้านล่างครับกับห้องนอนที่สองครับอืม
พี่หมูพาชมหน่อยค่ะ
ครับมาเลยครับตามมาครับตามมา
ท่านผู้ชมนะวงกบสวยมากเลยออกเป็นสีเทาๆนะคะ
อ่า
แล้วภายในห้องนี้หน้าต่างเยอะมากเลย
<laughs> ใช่ครับ
ค่ะบอก detail รายละเอียดสำหรับห้องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
จริงๆ detail รายละเอียดครับห้องนี้ต้องการความอบอุ่นครับกระเบื้องสีน้ำตาลอ่อน คิ้วบัวกันเลอะสีน้ำตาลอ่อน
ค่ะ
ใช่ครับห้องมีหน้าต่างโปร่งโล่งสบายมีหน้าต่างทั้งหมด อันนี้เดี๋ยวถ้ามีชุดม่านก็จะสวยกว่านี้อีกใช่ครับในชุดม่านยังไม่เข้าใช่ครับเนี่ยโดยประมาณ
อ๋อ นี่ท่านผู้ชมค่ะและที่สำคัญเลยในการสร้างบ้านกับช่างหมูเนี่ยมีการ service นะคะก่อนเข้าอยู่ด้วยนี่ที่เราเห็นกันอยู่อย่างนี้เลยพี่หมูบอกหน่อยค่ะ
จริงๆอันนี้ก็ต้องคือต้องพูดอย่างนี้นะครับงานคลีนนิ่งงานทำความสะอาดบ้านที่เราทำให้ลูกค้าทุกหลัง เราจะมีบริษัทหรือมีทีมงานเข้ามาล้างบ้านให้ลูกค้าทุกหลังเลย ล้างให้สะอาดก่อนเข้าอยู่เรื่องฝุ่นเรื่องอะไรไม่ต้องห่วงไม่สะอาดเราก็ไม่ถอนใช่ครับ <laughs>
อันนี้นะคะเป็นแบบอย่างที่ดีนะที่พี่ช่างนะเวลาทำบ้านเสร็จอะเคลียร์ cleaning ให้กับลูกค้า อันนี้คือบวกไปยังคะหรือว่าเราทำให้กับลูกค้าฟรีเลย
จริงจริงจริงๆเราต้องพูดอย่างนี้ครับมันมันอยู่ที่ budget แต่ละหลังว่าเขาต้องการหรือเปล่าถ้า ถ้าเขาต้องการครับเราก็ดูแลได้ ใช่ครับ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะครับ ห้องนอนที่สอง
ค่ะ
ครับอ่า
นี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับห้องนอนที่สองชอบอ่ะตรงพื้นนะคะพื้นกระเบื้องเนี่ยก็จะเป็นไซส์แบบหกสิบเมตรยี่ซึ่งน้อยมากที่บ้านจะทำนะคะอย่างที่บอกถ้าไม่ใช่บ้านพรีเมียมแล้วไม่ใช่ผลงานช่างหมูนี่บอกเลยไม่ได้เห็นแน่นอนนะคะกับบ้านคุณภาพขนาดนี้มีการรับประกันทั้งงานแล้วก็เก็บสีได้เนียนมากๆเลย
ใช่ครับ ครับผม
บอกเรื่องสีหน่อยสิคะผนังก่อนที่จะเรียบเรียงขนาดนี้
อ่าจริงๆผนังเนี่ยเราก่อด้วยอิฐแดงนะครับเราเป็นงานฉาบเรียบฉาบ skim นะครับเนี่ยเป็นงานฉาบ skim ให้ลูกค้าทุกหลังครับ อุ้ย
ค่ะเป็นงานฉาบ
<laughs>
skim แล้วก็คือตามจริงอ่ะอิฐแดงก็คือดีอยู่แล้วอะต้องฉาบ skim ด้วยเหรอคะ
จริงๆมันเป็นรายละเอียดของเนื้องานมากกว่าครับเราอยากให้ลูกค้าได้ได้รายละเอียดที่ดีครับอยากให้ได้เนื้องานที่ดีครับมองไปทางไหนก็ละมุนตาครับอยากอยากได้อ่ามันเป็นอ่าภาพที่สะอาดครับโดยประมาณ
เดี๋ยวปลั๊กไฟท่านผู้ชมปลั๊กไฟคือเยอะมากนะคะสามสี่จุดของในห้องห้องนอนอย่างเดียวก็คือสี่จุดแล้ว
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไม่รวมไฟ แอล อี ดี แล้วก็ไฟโคมอีกนะ
ใช่ครับใช่ใช่
ไฟเยอะมากพาหนูชมชั้นสองเลยได้ไหมคะ
<laughs> ได้ครับได้ขึ้นชั้นสองครับขึ้นชั้นสองครับ
อยากชมชั้นสองแล้ว นี่นะคะมีห้องเก็บของด้านล่างด้วยนะพี่ค่ะ
นี่ครับ ใช่ครับ
พี่ในเขาเรียกว่าในส่วนของคลีนนิ่งก็กำลังทำความสะอาดอยู่นะคะ
ครับตอนนี้บ้านก็กำลังทำความสะอาดครับก่อนส่งมอบลูกค้าทุกหลังเราจะมีการทำความสะอาดครับมีการดูแลลูกค้าเรื่องความสะอาด
ทางขึ้นดีกว่าพี่หมูขาบันไดทางขึ้นนะหนูเห็นเป็นราวสแตนเลสนี่คือรวมในราคานี้แล้วก็
ครับ อ๋อ จริงๆครับราคาตัวนี้รวมแล้วสเตนเลสตัวนี้แล้วใช่แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวพรีเมียมครับหมายความว่าอ่าสมัยก่อนเราจะใช้แต่กลมกัน ตัวเนี้ยผมเอาเหลี่ยมมาใช้กับลูกค้าเนี่ยครับแบบเหลี่ยมครับมันจะดูดีครับแข็งแรงแข็งแรงมากกว่าแล้วสวย
อืม
ดูแบบมีมิติดูอมตะเลยใช่
ค่ะ นี่นะท่านผู้ชมก็มีแบบหน้าต่างหรูหรา
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นโถงบันไดครับเปิดได้ครับนี่ เปิดได้ครับเห็นไหมฮะ
นี่ค่ะที่เขาบอกว่าบ้านพรีเมียมยังไงก็คือแค่หน้าต่างก็กินกินขาดแล้วนะคะ
<laughs> ครับ
อ่าแล้วก็จะมีไฟระยะคือไฟแบบคริสตัลหรูๆระยะด้วยนะคะอันนี้คือตามแบบหรือว่าลูกค้าซื้อมาอย่างไงคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ จริงๆต้องพูดอย่างนี้ครับตามแบบเราก็ยังเป็นไฟห้อยธรรมดาครับถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ระยะอยากได้ chandelier ลูกค้าต้องเพิ่มเติมเอาครับแต่จุดไฟเรามีให้แน่นอน อ่าทางนี้ก็จะเป็นพื้นที่โถงส่วนกลางครับบางท่านก็ติดกระจกนะครับแล้วก็วางโต๊ะหมู่บูชาครับอ่าหรือไม่ก็เป็นพื้นที่ของการแต่งตัวใช่ครับด้านซ้ายเป็นห้องนอน master ด้านขวาก็เป็นห้องนอน master ครับเชิญครับคุณเอเดินได้ครับมาครับ
ท่านผู้ชมลองดูสิดูพื้นกระเบื้องนะคะคือไล่โทนสีได้เนียนมากๆเลยจากด้านล่างเนี่ยออกเลยเป็นสีออกน้ำตาลทอง
อ่าห้องนี้เลยครับ <laughs> ใช่ครับ
พอด้านบนมาเป็นอีกมิติหนึ่งเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ยังใช้เป็นกระเบื้องเขาเรียกขนาดเดิมอยู่
หกสิบคูณเมตรยี่ครับใช่
ค่ะเล่า detail รายละเอียดด้านบนให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับจริงๆรายละเอียด detail ด้านบนนะครับก็คือเป็นพื้นแกรนิโต้ครับหกสิบคูณร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวครับมีบัวขาวกันเลอะนะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบอันนี้ถ้าลูกค้า สามารถเลือกสีได้อีกนะครับว่าอยากได้สีอะไรผนังห้องเหมือนเดิมครับก่อด้วยอิฐแดงทั้งหมดแล้วก็ skim coat ทั้งหมดเลยใช่ครับแล้วก็ประตูหน้าต่างอันนี้ก็เป็นหน้าต่างหัวนอนนะครับหน้าต่างหัวนอนเราก็จะนอนตรงนี้ครับตำแหน่งแอร์เราก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกเขาจะวางตรงไหน
ค่ะ อย่างไฟช่างหมูให้ใช้เป็นของอะไรคะพวกสายไฟพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ อ่าจริงๆสายไฟเราก็ใช้เป็นมาตรฐานมอกครับในงานพรีเมียมแบบเนี้ยเราก็ใช้เป็นยาสกิหมดเลย
โอ้
ใช่ครับแต่ลูกค้าต้องต้องเข้าใจว่าพอมันเป็นงานเอ่อเป็นงานที่ ที่มีสเปคสูงราคามันก็จะสูงใช่ครับไม่สามารถเอาสเปคดีในราคาถูกได้นะครับโดยประมาณนะครับ
โหท่านผู้ชมอย่างที่บอกแหละโหทำไมต้องร้องเพราะว่า สายไฟเนี่ยยามา
ยาสกิครับ
อายาสกีเนี่ยคือแพงนะคะสองเท่าตัวเลยนะ
สองเท่าตัวครับใช่ครับสองเท่าตัว
แพงมากแต่คุณภาพงานเนี่ยคือดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเหมือนเช่นปลั๊กไฟนะครับฝาครอบครับปลั๊กฟงปลั๊กไฟเนี่ยเราจะใช้เป็นของ Panasonic หมดเลย ใช่ครับนี่เราเราให้เป็น Panasonic หมดทุกชิ้นเลยคืองานเราเน้นเน้นให้แบบให้ลูกค้าอยู่แบบตลอดชีวิตเลยใช่ครับอันนี้เป็นห้องน้ำครับครับผมนี่เป็นห้องน้ำครับนี่
ค่ะ ห้องน้ำนะคะแยกเป็นแบบไหนบ้างคะพี่หมูอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
อันนี้อันนี้ห้องน้ำก็แยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะครับโซนเปียกโซนแห้งนะครับก็คือในงานโครงสร้างเราอาจจะแยกได้ ความลึกแตกต่างกับพื้นบ้านสิบเซนครับแต่เวลาเราทำงานจริงนะฮะมันจะเหลือ step หนึ่งประมาณ สามถึงห้า เซน
ค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นจุดอาบน้ำนะครับ floor drain ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับโดยประมาณอันนี้ก็ประกอบไปด้วยอ่างอ่างอาบน้ำไอ้อ่างอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็เป็นชักโครกครับผม
โหอ่างล้างหน้าคือหรูหรามากๆเลย
นี่ครับ นี่ครับคุณบูมทางนี้ได้เลยครับนี่นี่นี่ทางนี้ครับชั้นวางของครับนี่สวยๆเลยครับนี่
อย่าง มีชั้นวางของด้วยนะคะเครื่องทำอุ่นนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ เครื่องทำน้ำอุ่นนี่ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าซื้อมานะครับใช่ถ้าลูกค้าอยากให้อยู่ใน บี คิว ก็จับใส่ได้ครับแต่ยี่ห้อและและราคาเวลานั้นเวลานี้มันจะมันจะซื้อได้ไหมนั่นอีกอย่างหนึ่งครับผม
หนูสอบถามหน่อยอย่างเช่นแบบว่าอย่างบ้านพรีเมียมอย่างเงี้ยเราต้องมี budget กับลูกค้าอยู่แล้วว่าห้องน้ำควบคุม
ครับผม ครับ
budget ให้กับลูกค้าเท่าไหร่บ้างคะ
อ่าจริงๆเหมือนเหมือนอ่าสุขภัณฑ์ครับเหมือนห้องน้ำนะครับเราจะแยกเป็นอย่างเลยนะครับแยกเป็นอย่างว่า สุขภัณฑ์เท่าไหร่ shower เท่าไหร่อ่างล้างหน้าเท่าไหร่เราจะมีราคาบอกลูกค้าทุกอย่างครับเช่นกระเบื้องก็มีคุมราคาให้ลูกค้าครับใช่
ค่ะ ต่อไปห้องนี้
อันนี้เป็น นี่เป็นห้องนอน master ครับเป็นห้องนอนที่ที่สี่นะครับห้องนอนนี้ก็จะใหญ่ที่สุดแล้วก็มีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีระเบียงหน้าด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพาชมนะคะสำหรับบริเวณของห้องนอนกันก่อนนะคะ
ใช่ครับ
ห้องนอนนะคะ รายละเอียดยังไงบ้างคะ
จริงๆห้องนอนก็เหมือนเดิมนะครับมีกระเบื้องแกรนิโต้หกสิบคูณร้อยยี่สิบแล้วก็มีกันเลอะเหมือนเดิมครับกันเลอะที่พื้นครับงานไฟงานแสงสว่างก็มีให้ครบหมดนะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวครับ ห้องน้ำในตัวมีมุม มุมตกแต่งมุมวางตู้นะครับนิดๆหน่อยๆก็เราทำให้ลูกค้านะครับนี่เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น นี่ครับอ่าจะประกอบไปด้วยครับสุขภัณฑ์ครับห้องน้ำสุขภัณฑ์ชักโครกนะครับแล้วก็อ่างอาบน้ำชั้นวางของนะครับนี่เราทำให้ลูกค้าหมดเลยใช่ครับอืม นี่ฟอร์เดนนะครับเราก็จะมีการเดนน้ำเรียบร้อยมีที่วางของนะครับที่วางของเนี่ยลูกค้าอาจปรับงบเพิ่มงบประมาณไปไปเลือกเอง
ค่ะ
ครับถูกใจไหนก็ซื้อมาครับเราก็จะมีราคาเสนอไปอยู่แล้วแล้วก็เป็นชักโครกครับลูกค้าก็เลือกยี่ห้อเอาอ่างล้างหน้าลูกค้าก็เลือกยี่ห้อเอาครับปกติเลยใช่
โอ้ท่านผู้ชม ดูขนาดนี้ละ เรานี่คือแบบพี่ๆอยากรู้แล้วใช่ไหมราคาเท่าไหร่นะคะถ้าเป็นในใจพี่ๆอาจจะมองว่าเฮ้ยหกเจ็ดล้านนั่นเลยแต่ไม่ใช่ค่ะพี่หมูบอกราคาหน่อยพื้นที่ใส่ทั้งหมดและก็ราคาเท่าไหร่คะ
จริงๆหลังนี้นะครับพื้นที่ทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตรนะครับ ราคาก่อสร้างนี่ประมาณ สามจุดสี่ ล้านนะครับใช่ครับแต่ราคานี้ก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับราคานี้ก็ยังไม่รวมส่วน top up ที่ลูกค้าเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับโดยประมาณแล้วก็ราคานี้ก็เป็นราคาของปีที่แล้วถ้าลูกค้าอยากได้ปีนี้ก็มาปรับงบกันนิดหน่อยนะครับได้
นี่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับระเบียงหน้าห้องครับสำหรับห้อง master นะครับก็จะมีระเบียงใหญ่ๆอย่างนี้เลยตั้งโต๊ะ จิบไวน์กินเบียร์ครับนี่มองภูมิทัศน์ครับนี่
นี่ท่านผู้ชมคือวิวดีนะเป็นวิวทุ่งนาแล้วก็จะมีรถไฟผ่าน
ระเบียง อ่า <laughs> มีรถไฟด้วยครับใช่
วิวดีมากๆแล้วตรง
ใช่ระเบียงสวยไหมครับเนี่ย
ระเบียงสวยมากระเบียงนี่เป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยเหรอคะ
สแตนเลสวงกลมครับใช่ทีนี้ก็ลูกค้าจริงๆผมจะพูดให้ฟังว่างานงบประมาณก็เราก็ยังเป็นเหล็กอยู่แต่ลูกค้าก็มีการเพิ่ม top up ไปให้มันเป็นสแตนเลสให้มันดูสวยดูหรูขึ้น
ค่ะ
บ้านไม่ใช่พึ่งแต่ช่างอย่างเดียวครับบางทีช่างก็เสนอแค่หลักความเป็นจริงนะว่ามันได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าลูกค้าอยากได้อะไรหรูก็เพิ่มเติมกันครับช่วยกัน
ค่ะ
เหมือนเหมือนพี่เหมือนน้องครับเหมือนช่วยกันปรึกษาครับผมประมาณ
นี่ค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพามาชมนะคะผลงานของช่างหมูนะคะเป็นอีกหนึ่งช่างนะคะที่บูมเอรีวิวบ้านกล้าการันตีงานดีมีคุณภาพนะคะมีการรับประกันที่สำคัญมีหน้างานจริงๆตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะนี่เลยเพิ่งพูดถึงรถไฟก็มาพอดีเลยนะคะ นี่ นี่ นี่ค่ะ มาเหมือนแบบว่าเราสั่งเลยแบบรถไฟต้องมา <laughs> ประมาณนี้
<laughs>
นะคะเป็นไงกันบ้างนะคะผลงานจบสวยๆแบบนี้นะคะพี่หมูคะฝากเบอร์ไว้หน่อยค่ะ
ครับ ครับถ้าสนท่านใดสนใจนะครับจับจองคิวกันแล้วก็ผมช่างหมูนะครับถ้าเกิดเราอยากจะอยากจะสร้างฝันด้วยกันครับก็โทรหาผมครับศูนย์หกหกครับหนึ่งสองแปดเก้าห้าเก้าห้าครับเบอร์นี้มีไลน์นะครับยังไงก็ add ไลน์มาคุยกันก่อนครับได้ใกล้ไกลแค่ไหนดูคิวกันครับถ้าเผื่อเผื่อผมได้ไปมีโอกาสได้ไปรับใช้ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เจ้าของบ้านด้วยแล้วก็ขอขอบคุณนะคะช่างหมูนะคะ
ครับผม
ที่ให้มาถ่ายทำบ้านสวยๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับยินดีครับยินดีครับ